Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สิริพานเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ผัดผักบุ้งนะคะ ทำผัดผักบุ้ง แล้วก็จะไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำว่ามีอะไรบ้างนะ สิ่งแรกเลยเนาะ เราก็มีผักบุ้งงามๆนะ สวยผักบุ้งวันนี้สวยมากเลย แล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อไก่หั่นนะ เราก็จะ ผัดพริกก่อนนะ ผัดพริกน้ำมันหอยใส่ผักบุ้งนี่ อันนี้เป็นน้ำมันหอย แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมโขลกหยาบๆสับหยาบๆปรุงรสด้วยรสดี นะน้ำตาลและเกลือนะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะคะ เราจะผัดผักบุ้งออกมา ให้อร่อยได้ยังไง ไปติดตามชมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆเราก็มาทำ ผัดผักบุ้งกันวันนี้เนาะ เราใส่ น้ำมัน ลงไปประมาณ2ช้อนแกงประมาณนี้ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ ใส่เกลือไปนิดหน่อย เกลือลงไป นิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะเจียว หอมเจียวกระเทียมพริก นะให้หอม พริกก็เริ่มเหลืองกระเทียมก็เริ่ม หอมนะคะนี่ นะคะก็ประมาณนี้ พอหอมแล้วเราก็ใส่ เนื้อไก่ลงไป ไก่เริ่มสุกพอประมาณนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมันหอยเลย ได้ผัดให้เข้าเนื้อ พอเราผัดน้ำมันหอยเรียบร้อยแล้วใส่ผักบุ้งลงไป นี่นะคะเพื่อน เราก็ผัดผักบุ้งเราสลดไปสักพักหนึ่งเราก็ใส่ผงปรุงรสดี1ช้อน ใช่ไหมคะแล้วก็ใส่น้ำตาลกะเอาเนาะเพื่อนใส่น้ำตาลลงไปหน่อย เราก็จะให้หอมหน่อยเราก็ ใส่เต้าเจี้ยวสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ก็ นิดหนึ่งใส่เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวลงไปสักช้อนหนึ่ง จะหอมๆนะคะหอมเต้าเจี้ยว เราก็จะชิมรสชาติดูนะเพื่อนนะว่าออกรสอะไรบ้างเนาะ ขาดเหลืออะไรเราก็เติมนะเพื่อนๆนะ อร่อย เราจะอบให้ผักบุ้ง นิ่มสักหน่อยนะคะเพื่อนปิดฝาไว้ ไว้สักพักหนึ่ง นี่จ้าเพื่อนๆผัดผักบุ้ง ของพี่ศิริวันนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะที่เราอบเอาไว้นิ่มแล้วสมบูรณ์แล้วนะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะกด Subscribe นะคะให้พี่ศิริทำคลิป สาระดีๆมาแชร์ให้เพื่อนได้รับชม นะเดี๋ยวเราจะชิมดูผักบุ้งเรานิ่มไหมนะ ว่า ก็มีคนแก่นะคะที่บ้าน เดี๋ยวเคี้ยวไม่ขาด อร่อย ไปค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่จ้า ผัดผักบุ้ง วันนี้ของพี่ศิริเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ควันชุยๆเลยเพื่อนๆ ทานข้าวพร้อมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีค่ะ